สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ระดาจะมาทำ
ทำอะไรคะ ทาดาน
artwork ขูดสีนะคะ
artwork ขูดสีนะคะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะ
artwork ขูดสี ข้อที่หนึ่งอะไรเนี่ยเขาคิดว่าข้อที่หนึ่งนะแม่
จ้ะ
ข้อที่หนึ่ง
ต้องทำอะไรบ้าง
ระบายสีชอล์กข้อที่
ระบายสีชอล์กหรือสี
เทียน
เทียนวันนี้ระดาเลือกสี
วันนี้ระดาจะมา ระบายสีเทียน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 
เทียนนะคะ
อ้าวหนูเปิดสายได้แล้วทำไม
ไม่เป็นไร อ่ะ ทำยังไงบ้างคะ
เขาว่าระบายสีเทียนและระบายสี
อันนี้นะคะสีเทียน
วาดรูปต่างๆตามใจชอบถ้าวาดรูปผิดก็ไม่เป็นไร โอ้สบายแล้วเราระบายเข้าไปเลย
อ่ะก็คือขั้นตอนของการทำ artwork ขูดสี เราจะระบายสี
เทียน
เทียนนะคะอย่าเพิ่ง เล่าก่อนก็คือระบายสีเทียนนะคะด้วยสีที่ สดใสสวยๆใช่ไหมสีที่มันสว่างใช่ไหมคะแล้วก็พอระบายให้เต็มพอระบายให้เต็มเสร็จปุ๊บเราจะ เอาสีโปสเตอร์นะคะมาระบายทับซึ่งสีโปสเตอร์เนี่ยเราจะเลือกเป็นสี เข้มๆใช่ไหมคะพอระบายสีโปสเตอร์เสร็จปุ๊บเราก็จะขูดสีจะทำอย่างไรนั้นเดี๋ยว
เราไปใช้กันเลย
ไปเลย
ได้ใช้มา
มา ระบายสีก่อน
แม่ระบายช่วยระบายสีหน่อย
เอาสีส้ม อันนี้แม่ทำให้นะ แล้วได้ระบายนะ
นี่นะคะแล้วดาก็ระบาย <laughs> วาดระบายเป็นลุงเรือคนเลยค่ะแล้วก็ตอนดิ้น ระบายระบายระบายแบบ
ระบายให้เต็มเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ้าวสีส้มหายไปไหน
สีส้มอยู่ในสี
ไม่เป็นไร เห็นไหมเร็วไหมถ้าระบายตามเส้นมันอะเห็นไหมเร็วป่ะ
เร็วมาก
อืม เดี๋ยวนะ
แต่ทำไมไม่แซงหนูอ่ะแม่
อ่ะ ถ้าไม่ถนัดก็ระบายแบบนี้ ถนัดยัง
แม่หนูแซงแม่แล้วนะ1 2 3 4 1 2 3ค่ะ ระบายสีเทียนเสร็จแล้วค่ะ ต่อไประดาจะระบายสี โปสเตอร์นะคะ ไปดูกันเลย เราจะระบายสีโปสเตอร์ สีเข้มนะคะ โอเคนะคะ นี่นะคะระดาก็ระบายแล้ว ระบายให้ทั่วทั้งหมดเลยค่ะ ต่อไประดาจะ ขูดสีเป็นรูปต่างๆ เรามาดูกันเลย แล้วระดาจะทำเป็นรูปผีเสื้อนะคะ ว้าวสวยจัง ว้าวสีสดใสมากเลยค่ะทุกคน นี่นะคะระดา ว่าเห็นไหมคะระดาว่าเนี่ยสวยมากเลยค่ะ สีเทียนนั้นส่องสว่างแสงเหมือนกับไอ้นี่เลยนะคะ ต่อไประดาจะวาดรูประดา สีสดใสมากเลยอะ สีโปสเตอร์จะไม่ซึมลงไปในสีเทียนนะคะ ว้าวสวยจัง เดี๋ยวก่อนนะคะระดาจะ ปาดที่มันผิดๆนะคะ ปาดที่มันผิดๆว้าวเกิดเต็มเลย ถ้าระบายสีผิดก็ใช้สีโปสเตอร์ใหม่ก็ได้นะคะ ระบายสีทับลงไป แล้วค่อยขูดใหม่ก็ได้ค่ะ น่ากลัวมาก sorry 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 ระดาลบรูปเก่าแล้วนะคะ ต่อไประดาจะมาวาดรูปสีใหม่นะคะ เราขูดสีเราจะเห็นสีเทียนข้างล่างนะคะ และระดาจะ เป็นผีเสื้ออีกแล้วนะคะ แต่ว่ามีเรือใบด้วย น่ารักจัง นี่มี ผึ้ง มีเหล็กใน ทุกคนก็ลังระวังผึ ด้วยนะคะ เพราะว่าผึ้งนั้นมีเหล็กใน ดาวาดครอบครัวผีเสื้อนะคะ ก็คือพ่อผีเสื้อ ดาดาลาดาเล่าให้ฟังนะคะว่าผีเสื้อกำลังจะกินอาหาร
แม่บอกให้พ่อว่าไปเอาอาหารมาให้น้อง และพี่ก็เลยจะเล่นกับน้องแทน แต่ว่าเพื่อนเพื่อนของเขาก็มา และก็จะเล่นกับเขาด้วย ก็เลยบินบินบึ้พร้อมกับเหล็กใน แต่เขาไม่ยอมปล่อยเลยค่ะ เขาก็จะมาเล่นกับน้องของเขา เขานั้นแอบเปิดประตูมิติด้วยนะคะทำให้เขาหลุดออกมาได้นะคะ เขาก็เลยจะมาเล่นกับเพื่อนของเขา เพราะว่าเมื่อก่อนนะคะ เขานั้นโดนถูกดูดไปในมิติ ตอนที่เขาน่ะ เคยโกรธเพื่อนเพราะว่าเขานั้นเป็นแววี่เขานั้นอยากเป็นพาเลสปอสโกแต่คราวนี้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิมก็เพราะว่า เขานั้นถอดสร้อยคอของเขาออกนะคะ เมื่อก่อนเขาน่ะไม่ได้เปิดประตูมิติแต่ว่า คนนี้แหละเบบีของเขาแอบซนก็เลยเปิดประตูมิตินะคะแต่ไม่ใช่ประตูมิตินะคะก็คือทีวีมิติค่ะ อาจใครเปิดทิ้งไว้ มันก็จะเสียลง แล้วก็ละลายลงนะคะ ครอบครัวกำลังจะไปหยิบอาหารเพื่อนก็เลยมาเล่นกับน้องแทนแล้วก็จบแล้วค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะและดาฝากกดไลค์และกดแชร์และกด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย